Hello. Hello everyone. Good evening นะคะทุกคน กำลังจะไปค่ะ On my way พอดีว่าติดธุระนิดหน่อยก็เลยออกไปสาย วันนี้สวยทุกวันเลยค่ะ โอ๊ยปวดขี้ ข้างล่างมีห้องน้ำไปขี้ก่อนไหม
มันบอกมันขี้ข้างล่างไม่ได้
ทำไมขี้ข้างล่างไม่ได้
ไม่รู้อ่ะ
เขาห้ามขี้เหรอ
เปล่ามันขี้ไม่ได้มันต้องขี้ที่แบบคนรู้จัก
ขี้ที่คนรู้จัก มามามา
ไปไปเร็ว
ต้องขี้ที่คนรู้จัก ใครจะขี้เร็วๆจะขี้ก็ไปขี้
เออไอ้ขี้ขี้มันงอนไงเพราะไม่ได้ขี้
จะงอนทำไมไม่ได้ขี้
มาเร็ว
เบสปวดขี้ก็มาขี้ อ๋อไม่ใช่เบสเหรอ
ไป
ว่าไปขี้ก็ไปขี้เร็ว เรื่องขี้มาเรื่องใหญ่นะ
ไปไปไปให้เสร็จทีเดียว
ไม่เอาแล้ว
เร็วเร็วที่นู่นมันไม่มีที่ใช่ไหม
ข้างบนมีที่ขี้
ไม่ใช่หมายถึงที่นู่นอ่ะ
ที่นู่นไม่มีที่ขี้
เออที่นู่นไม่มีที่จริง
ไม่ แล้วไงไปเร็ว
เร็วเร็ว
ถ้าจะขี้ก็ขี้ที่นี่
ไม่เป็นเขาเอง
โอ๊ยไม่
เอาไว้ขี้
เราไม่ขี้ก็ไม่ขี้อะไรวะ แป๊บนึงเอาแล้วแม่อยู่ไหน
แม่อยู่นู่น
แม่ไปก่อนแล้วเหรอ
ใช่ก็บ่นบ่นพี่
ค่ะ
ถ่ายทอดสดอยู่นะคะ
ไอ้ไอ้เนี่ยเพิ่งบอกว่าบอกว่าอะไรอ่ะ
บอกว่าไม่ได้ขึ้นไปแวะมารับ
ไม่ได้ขึ้นมาแวะมารับนะ
อ่า บ้าจริง ระวังขี้ในรถ
เออเนี่ยกลัวเลยขี้ในรถนะรถยิ่งหอมหอมอยู่แล้วแม็กตามมาไหมเนี่ย
ไม่อ่ะไม่
โดนอะไรมาพี่ล่ะ
ไม่ได้โดนแต่ว่ามันเขาบอกว่ามันเป็นไข้ปกติที่เด็กทุกคนจะต้องเป็น เขาบอกว่าจะเป็นช่วงวัยเนี้ยเหมือนไข้สา
อ่า
ก็จะเป็นครั้งเดียวแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนอีสุกอีใสอ่ะ
ส่วนที่สายอ่ะ
แล้วก็ไม่ต้องทำไม่ต้องทำยังไงหรอ
เขาไม่ต้องทำอะไรเขาก็แค่ให้ยาแก้คันมาถ้าคันนะนะ
อ๋อ
แก้
ขอไฟหน่อยมันมืด
แก้คันก็สีมา
ใครบอกไปเมาส์มอยมาจากไหนใครบอก ใครบอกนี่ดุเลย แหล่งข่าวมาจากไหนคะ
ใครวะ
เหมือนเชอร์มานปะ เหมือนพี่เชอร์มาน
Religion, and the monarchy. Honesty, sacrifice and patience, being steadfast in the public's interest.
In Thailand
Filial piety, respect towards parents, guardians, and teachers.
ขำขำ ตีตายเลย
Learning and knowledge, both directly and indirectly. Preservation of Thai traditions and
เนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้
Love
culture.
ขึ้นไปแวะมารับเฉยๆอะเลย
พี จี
Morality,
ไม่ได้ให้ไม่ดี
integrity, considerateness,
รอแวะรับเฉยๆไม่ได้ขึ้น
แป๊บหนึ่ง love love มามีหรือว่า
generosity.
love พี่แม็ก
Understanding and learning
เอาเอาให้แน่เอาให้แน่แป๊บหนึ่ง
ideals
มันอยู่ใน sentence เดียวกันงงเลย
as head of state.
นะครับ
Maintaining discipline,
ทั้งสองโอเค
respectfulness of laws and the elderly.
<laughs>
เราออกซ้ายนี่เลยได้ไหมที่ละ
Remaining mindful of His Majesty the King's moral teachings.
ออก ซ้ายได้วนไป เดี๋ยวมันจะมีให้ ไป
Living by His Majesty the King's sufficiency economy philosophy. Saving for times of need, moderation, sharing excess with those in need,
เรา จะสวยเวลากลางคืนไงกลางวันมันจะเห็นชัดเราก็จะไม่สวยไง
only expanding when ready, having a sense of self-preservation.
เอ้ยเดี๋ยวอ้วก
Mental and physical strength,
ขับเบาๆใจเย็นๆพี่
withstanding temptation and being shameful
ไม่
คำถามนี้มันอีกรอบนึงแล้วนะตีตายจริงๆไปเอาข่าวมาจากไหนมั่วแล้ว
and placing national interest before one's own.
แหล่งข่าวมาจากไหนคะ
Thailand Travel Selection with the Ministry of Tourism and Sports and the Tourism Authority of Thailand.
อยากขายของเสร็จกลับไปให้ดูพี่แม็กตอนนี้ดูหน้าแม่ไปก่อนเหมือนกัน เหมือนกันเลยเอาอะไรดี
A hotel's greatest feature isn't always what it offers, rather
จากมีจากมียัง ไง ไอพูดตอนไหนไอไม่ได้พูดอะไรเลย
where it offers it.
ไอไม่ได้พูดอะไรเลยจริ งๆไอพูดไม่ได้พูดอะไร
Thailand Travel Selection looks around
เลย
Dusit Thani Bangkok
วันนี้ไอมาไม่บ่อยด้วยยูไปเอามาจากไหนกัน
to appreciate one of Bangkok's most prime located hotels. The flagship hotel of Dusit International is situated in the heart of Bangkok, across one of the city's most sprawling urban lawns, Lumpini Park.
ตอนนี้ก็ ดูหน้าแม่ไปก่อนเดี๋ยวหน้าลูก คืนนี้ค่อยดู เป็นคนยิ้มง่ายไม่ได้เขินเลยจริงๆเป็น
Guests can easily find their way to it,
คน friendly ไง ยิ้มตลอดเวลาเลย
whether from Suvarnabhumi Airport
เหมือนคนบ้านเนี่ย
via the Airport Rail Link and M R T
แหละ
ตอนนี้ก็เหมือนบ้าคุยกับคน
Subway,
เดียว
or from Don Mueang Airport
เห็นไหมคนข้างหน้าก็ว่าเรา บ้านเราคุยอยู่กับคนเดียว
via the B T S Skytrain. Upon arrival, visitors will find a haven of luxury amid Thailand's most major business district, near the offices of top brands that span clothing to air travel, as well as the headquarters of banking giants, both domestic and global.
ห้าปีที่แล้วก็แบบ นี้เคยเจอกันห้าปีที่แล้วหรอ ฮะ ลงรูป ขอไปส่อง แป๊บหนึ่งได้ป่ะไม่ได้ ดูอ่ะไม่รู้ ลงรูปอะไรอ่ะ
For leisure, popular shopping venues Siam Paragon,
คนข้างหน้าบอกว่าเราบ้าเราคุยกับโทรศัพท์ทุกคนไม่รู้เลยว่าเราคุยกับใคร
Central World, Central Embassy,
เธอก็มาดูฉันหรือเปล่าเธอไม่บ้ากว่าเหรอเกม
all easily reached by B T S
อ่ะ อันนี้สดอยู่ไหมเนี่ย
สด
or M R T.
สดกับใครอ่ะ
แหมบันทึกเทปได้มั้ง
Dining in the area is more than abundant, and the nightlife is some of the city's most vibrant.
ความลับอะไรแตกยังไม่ได้พูดอะไรเลย
Kingdom to Brazil nearby and top hospitals
ลงว่าอะไร
every direction.
ภาพเก่าเปล่า
คุยกับใครวะ
ตึง
อันนี้เล่นแค่จะบอกเลย
เห็นว่ามีข่าวมาเรื่อยๆตั้งหลายปีเคยเห็นมีข่าวเรื่อยๆมาตั้งหลายปีแล้ว มีข่าวข่าวอะไรอ่ะ
Discount of ten percent
ห้าปีที่แล้วเหรอ
you dine.
ข่าวอะไรอ่ะ
อยากรู้นะ
Global News.
ไหนไหนดูหน่อย
News Hour. In today's global headlines, first up, Taiwan's
ไอริสโก คุยเป็นเรื่องเป็นราวนะว่าคุยกับใคร
วันนี้คนคุยเยอะไง
its new leader.
ใครบอกภาพใหม่ รู้ได้ว่าเป็นของใหม่ บางทีนางเป็นคนที่แบบว่าถ่ายภาพไว้แล้ว แต่ว่าดองไว้เป็นเดือนเป็นปีเป็นชาติแล้วก็ค่อยอัพไง
Running for the party
จริงไหม
vote on Saturday.
จริงอันนี้เรื่องจริง
ถามทำไม
อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อจะเขาก็ไม่เชื่อ
ถามเรื่องขี้ทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องขี้ไม่ขี้
จะดูได้ไงก็คุยอยู่ดูไม่ได้ เดี๋ยวไปดูก็ได้ เดี๋ยวไปส่องก็ได้
Presidential candidate. She was deemed in favor of
พี่ได้ใส่รองเท้าเบอร์อะไรอ่ะ
พี่เหรอรองเท้าสามแปดสามเก้า
ทองกันวะ
สาม
สามหก
ข่าวไปทั่วหน้าไม่เป็นสามแปดสามเก้าสามแปดแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้อแต่มาตรฐานก็สามแปด
สามแปดได้ปะ
The party is due to
ขอบคุณนะคะที่ชมว่าไม่แก่ขึ้นดีใจมากๆ น่าจะเป็นอย่างนี้ไปจนเลขสาม
first time in eight years. At a news conference after Saturday's
เวลาไม่มีลูกแม่ก็จะ alert ไง เวลามีลูกแม่ก็จะวางตัวแบบเป็นคุณแม่สุขุมนิดนึง
from the debris.
เวลาไม่มีลูกเราก็จะเหมือนเด็กใสๆแบ๊วๆเป็นคนที่ไร้บุคลิกมากเลย
Taiwanese identity, separate from Chinese. Critics say her pro-China stance will never be popular. Some say division within the
วันนี้เปิ้ลหายอะไม่เห็นเปิ้ลเลย
deepen.
น่าอยู่นะ
Now over to Brussels.
เห็นโรงพยาบาลข้างหลังเหมือนที่มีถ่ายทอดสดวันนี้ไง แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โรงพยาบาลมันเป็นโรงพยาบาลเดียวที่พี่แม็กต้องไปทุกๆครั้ง ไม่ว่าจะฉีดวัคซีนป่วยเป่ย ทุกครั้ง
Bombings occurred on Tuesday in the capital. Investigators
แล้วก็มาบ่นปวดขี้ลองปวดขี้
ไม่ได้พูด
ไม่ได้โกหกอะไรเลย โกหกอะไรตอนไหน คือโกหกแสดงว่าต้องสร้าง story ไง แต่นี่คือไม่ได้สร้าง ไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ mention ถึง
อย่ามากดคอใช่ไหม
ไม่ได้พูดอะไรเลย แค่ถ่ายทอดสดให้ดู
Who drove the three suspects to the airport identified
หลบตา เอาเข้าไป เสียงแบ๊ว
Investigators are currently scrambling
หาข้อเขาเรียกว่าอะไรหาจุดผิดตลอดเวลา คือไม่เข้าใจว่าจะ
crucial in solving crimes now
พี่หน้ามาไหมเนี่ย
suicide bombers are
ตัวป่วนก็พี่แม็กไง พี่แม็กป่วนหน้าขายดอกไม้อยู่
ออกมาใช่ไหม
They say the bomb attacks caused thirty-one deaths, including three bombers, people
ไม่น่าเจอพี่นาแล้ว
eight countries outside Belgium. More than thirty hospitals report
เราเปลี่ยนประเด็นได้ไหม
forty people injured,
ไม่งั้นเราก็จะจมอยู่กับเรื่องนี้อีกนานเลย
original figure.
ดูอารมณ์ดีทุกวันค่ะ เป็นบ้าทุกวัน
Aerial video of an ancient city in central
เลี้ยวซ้ายไหน
อารมณ์ดีทุกวัน
ไม่ใช่สายนี้ใช่ไหม
by the
เปิด เปิด เปิดแมปเลยพี่พี่จำไม่ได้แต่พี่เคยไปตอนกลางวันตอนกลางคืนมองไม่เห็นแต่รู้ว่ามันจะตีโค้งไป
ตามทางเลยเหรอ
Century and has been almost
มันไม่มีตามทางแล้ว
ทำไมมันไม่เตือนอ่ะ ลองลองเข้าไปดู setting มันเผื่อจะมีเตือน
severely damaged.
The amphitheater bath still remain.
เดินเร็ว เลยทางเลยเมื่อกี้ก็เลยแล้วเนี่ย
Kiyohide Saito, Deputy Director of the Archaeological Institute of Kashihara in Nara Prefecture, says the Temple of Bel
มัน เนี่ย ถนนใหญ่แล้วเนี่ย
ถ้าไม่หามา
has been damaged more
สร้าง
มัน โผล่ตรงเส้นรัชดา
severely than he had thought.
อยากดูสด
He's been researching the ruins in Palmyra.
ลองนี่ตอนนี้ก็ดูสดยังไงจะไป
He says it's a significant cultural and religious loss.
ไปขายของไปอุดหนุนเขาด้วยนะ วันสุดท้ายแล้ว
Saito says he wants to help assess the damage once Palmyra is freed from the militants. The Islamic State group has destroyed shrines and graves built during ancient Roman times, one after another, since they took control of
ยังเลย <gasps> ลืม กินข้าววัน นี้ เออ
โอ้โห
อ๋อ
Palmyra in
ลืมกินข้าวได้ยังไง
เมเจอร์
Syria's state-run media
มัวแต่ ยุ่งยุ่งพาลูกไปหา หมอ
เออเมเจอร์ก็ได้
government forces took back part of the World Heritage City and are stepping up attacks to regain full control.
มัวแต่ยุ่งยุ่ง ทั้งวัน
Over to the United States, in Washington, the annual National Cherry Blossom Festival
ลืมกินข้าวเลยตั้งแต่เช้าเพราะพี่แม็กไม่สบาย
รู้อยู่แล้ว อ๋อตอน
the arrival of spring and serving as a
เส้นใหญ่
ต้องดูแยลูก
reminder of strong ties between Japan and the United States.
แต่ตอนนี้ หลับไปแล้วฝาก ไว้กับคุณยายก็เลยเอามาขายของได้เพราะวันสุดท้ายแล้วเราต้องไปขายของ
The trees line
เราสัญญากับทุกคนไปแล้วว่าเราจะไปขายของ
in the U S Capitol.
แต่โทษทีที่พี่แม็กไปด้วยไม่ได้พี่แม็กป่วย
Earlier than usual. At the opening ceremony on Saturday,
อาการลืมกินข้าว
Mayor Muriel Bowser said it is once again the time to celebrate a
แต่ก่อนเขาไปพัทยาบ่อยมาก แต่เขาเลิกไปแล้ว โอ้โหส่องไฟมาทำไม
อาจจะได้ไป
ส่องมาทีคิดว่าผีเลยอ่ะ
Ever bilateral relations.
<laughs> เรามีทีมกล้องทีมเบื้องหลังสไตลิสต์ทุกอย่างครบมากเลยในการถ่ายทอดสด
And they included
ช่างไฟก็มา
Sakata Samsiten,
ไม่ไม่ไฟไฟในรถตอนนี้กำลังสวย มันมืดมืดดีไง
and
สว่างปุ๊บเดี๋ยวทุกคนตกใจ เกมไม่ต้องปิดมืดไป
runs until mid-April.
ทำไมชอบเขาเดี๋ยวบอกเขามาซีเขา เขินแล้ว
Meanwhile, U S Republican presidential frontrunner Donald Trump has described the security treaty with Japan as one-sided. During the interview on his foreign policy, Trump said that if elected, he would try to renegotiate the treaty. Trump said that under the pact,
จริงๆป่วยได้
Japan is attacked,
มีตัวตนมีแบบ
the U S has to go out with
มีชอบตัวตนมีแบบอ๋อ
ได้
The U S
บ้าบ้าบอๆติงติงตองตองอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสวยบ้างไม่สวยบ้างเดี๋ยวหลุดบ้างเดี๋ยวไม่หลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
withdraw U S forces from Japan and South Korea.
เอ่อ
Did not substantially increase their contributions to the cost of
พี่แม็ก ป่วยได้ประมาณ สองสามวันแต่ว่าไม่ได้ป่วยหนัก แบบป่วยปกติแต่วันนี้แบบ
those troops. Trump said the U S has become a diminished power,
just I I like you just the way you are
once a rich country with a very strong military and tremendous capability.
thank you เอ่อ
He also said he would be open to
ก็ เหมือนไม่ได้ป่วยรุนแรงอะป่วยปกติอะไรเนี่ยแต่วันนี้เหมือนเป็นมันเป็นตุ่มขึ้นเหมือนพวกอีสุกอีใสไข้สาอะไรอย่างเนี้ยมันเป็นเป็นป่วยปกติของเด็ก
Japan and South Presidential also said
ที่จะต้องป่วย
stop purchasing oil from Saudi Arabia and other Arab countries unless they commit ground troops to the fight against the Islamic State militants.
เอออยู่ไหนวะ
ขอบคุณครับ
U S President Barack Obama
จ้า
ไป
ทำอะไรพี่แม่ขอบคุณ
States following the recent
จ้า
นะ
attacks in Belgium.
จ้า
เล่นเห็น
Weekly address broadcast on Saturday, Obama said at least two Americans were killed in the attacks.
รับไม่ได้ เหรอ
He prayed for their families and sent a team of F B I agents to Belgium supporting the investigation.
อ่าทำไม คอนโด ถึงแล้ว
Obama said his administration constantly reviews its homeland security posture to remain vigilant
คอนโดอยู่ข้างๆดานาเมตร จอดในเนรมิตเลย
มีไปงานไหมคะไปงานอะไรอ่ะ
States. He also
อยู่กับใครบ้างอยู่กับน้าเกม
destroy the Islamic State
อยู่ ฝั่งตรงข้าม บอกทาง
He said the United States has ramped up its intelligence cooperation
อยู่ตรง
ทางเซ็นทรัลลาด
อยู่ตรง
so that it can root out these operations.
ฮัลโหล ฮัลโหล แม่
Obama said he would use the coming nuclear security summit in Washington to review joint
อยู่ตรงไอ้ นี่แล้วอ่ะ ตรง แยกเมเจอร์แล้วอะ ค่ะ
ไม่ใช่เขาถามว่าเขาจะ
หืม
counterterrorism
ไปทางไหน
อ้าว อ้าวแม่อยู่ไหน
นางลงอะไรเกี่ยวกับจ้าเหรอ
กลับรถอยู่ตรงไหนอ่ะ
ทำไม่ได้อ่ะ ลองพยายามทำใน Facebook แล้วนะ
มาจากเซ็นทรัล
จะพยายามต่อไปถ้าได้แล้วเขาจะรีบไปเล่นให้เลย
แล้วอันนี้คือเลยแบริ่งวิทมาแล้วก็มากลับตรงไหนอ่ะ
เพราะ Facebook คนน่าจะดูเยอะกว่า คนน่าจะติดตามเยอะกว่า เพราะว่า
เขารู้ใช่ไหมเขาถาม
เป็นเป็นเป็นอะไรที่ทุกคนเล่นเนาะแต่ว่าแอปพลิเคชันนี้ก็คือแค่เฉพาะกลุ่มกลุ่มคนที่เล่น
เขา
And last in global news,
คนไทยไม่ค่อยเล่นด้วยเนาะ
เขารู้นะ
ก็แบบว่ากลับรถแล้ว
ฝรั่งเล่นกันมากกว่า จีนไต้หวัน
พอ
เวียดนาม ฝรั่ง เอเชียนที่ไม่ใช่คนไทย
One of the two hundred seventy-six girls abducted from a Nigerian boarding school by Islamic extremists nearly two years ago. If confirmed, the development would mark the first news of the missing Chibok girls in many months.
Come here.
สาหัสตลอด
Some are being used by their Boko Haram abductors to carry out
If you're happy and you know you shout hooray.
ตายด้วย
If you're happy and you know you shout hooray. หลงเขา เขาเล่นของแหละ เขามีคาถาเสกเป่า
Herself in before detonating their explosives.
แบบ จงรักจงหลงอะไรอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งของเข้าตัวเองเป็นบ้าจ้าน่าจะของเข้าแล้วแหละเป็นบ้าขนาดเนี้ย อีกแป๊บหนึ่งได้ไหม ถ้ายังมีคนมาติดต่อตอนนั้นนะ ตอนนี้มีแต่ว่ามีแต่ละครผีมีก็ด้วยช่วงเวลาด้วยงานที่ตอนนี้มีทำอยู่มันมันไม่ตรงกันอะเวลาคิวละครมันค่อนข้างยาว แล้วก็เช้าเย็นเย็นเช้าเย็นเย็นอะอาจจะรอแม็กเข้าเรียนก่อนอะไรอย่างเงี้ย ถ้ายังมีคนสนใจจ้างนะ
Supply chain, but also for the world for many centuries. It is time for Thai fishermen to make necessary transitions to more sustainable
ยังไม่ถึงค่ะ เป็นนานแล้ว <laughs> แสดงว่าของเข้านานแล้ว
ecosystem integrity and sustainability for our aquatic resources underneath our seas, and to realize that we are all part of one world, one sea.
ทำไมวันนี้รู้สึกเหมือนกับแบบเป็นหน้าใหม่ๆที่คุยกับมิไม่ค่อยเจอหน้าเก่าหน้าเก่าหายไปไหนกันหมดใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดเหมือนวันนี้จะเป็นหน้าใหม่ๆที่ไม่ได้เข้ามาดูมิประจำมา หรือเปล่า เข้าใจถูกไหม
Dining at the Dusit Thani Bangkok, just off B T S
แต่วันนี้ความรู้สึกเหมือนหน้าเก่าๆหายไป
จอดตรงนู้นไม่ได้
หายไปไหนอ่ะเศร้าจัง
The Thailand Convention and Exhibition Bureau, or T C E B, has introduced a new campaign to trigger the M I C E industry.
เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ อะไรคือเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ใน ไอ จี ก็เปิดแล้วประมาณนึง ออกบูธก็ออกแล้วประมาณนึง อะไรที่เรียกว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
แต่
ขายก็ขาย ฮะ ขายก็ขายแล้วประมาณนึง อืม
And the Thailand Incentive and Convention Association
ให้กันแล้วแม่
has launched a project to promote Thailand's potential in housing international conferences and exhibitions
โอปอเหรอ มีจำหนูจำหนูโอปอโอปอโอปอ
in accordance with the government's policies to distribute wealth across the nation and to ensure sustainability in the country's M I C E sector.
โอปอโอปอโอเคจะพยายามจำนะ
Mister Noparat said the project would be introduced in thirty locations nationwide, including Bangkok, Prachuap Khiri Khan,
อ้าวถอยไปดิ
Nakhon Phanom,
จำเขาไม่ได้อะไรอะตัวเองชื่ออะไรอะพระ
Sakon Nakhon, Ratchaburi, Chiang Mai,
เก่า
Mae Hong Son,
โอ้ย มาทีเดียวกันหลายๆคนคนนี้
Nakhon Si Thammarat, Ayutthaya, and Chumphon.
รู้ป่ะเป็นคนที่จำชื่อคนไม่ค่อยเก่งแต่จำหน้าได้ถ้าได้เจอ
The project is expected to bring an annual growth of five percent and generate more than forty-seven billion baht
อย่างเวลาแฟนคลับที่ตามไปงานอย่างเนี้ย เห็นหน้าปุ๊บจำได้ อะไรเนี้ยก็จะเข้าไปก่อน แต่ถ้าแบบว่าไม่เคยเจอก็จะโอเคอาจจะถามชื่อก่อนหรือไม่ได้ถามแต่ก็จำชื่อคนไม่ค่อยเก่ง
ไกลนะเราจะจอด
แม้กระทั่งเพื่อนบางคนบางที คือต้องเจอหน้าด้วยกันทุกวันทุกวันเนี้ยถึงจะจำไม่รู้ทำไมเป็นคนไม่ค่อยชอบจำชื่อคน ขนาดชื่อดาราบางคนที่แบบว่าเราติดตามดูละครผลงานอย่างเนี้ยก็ยังจำไม่ได้แต่เห็นหน้าแล้วแบบอ๋อคนนี้
ไม่ปลอดภัยแล้วตรงเนี้ยจอดตรงไหนอะครับ
อ๋อลงลงเสื้อผ้าใช่ไหมก็มีลงแต่ว่ายังไม่ได้ลงเป็นแบบเป็นชิ้นเป็นอันโอปอยอยู่พัทยาโอเค
เยอะมาก
ไม่ได้ลงเป็นชิ้นเป็นอันติดตามติดตามมันกำลังมี story ใน ไอ จี อยู่
โอ้ย
ตัวเองเขาลงแล้วตัวเองซื้อไหมล่ะถ้าตัวเองซื้อเขาจะลงเลย ขายของตลอดช่วงนี้
จอดใกล้เลย
And Tokyo Stock Exchange and the Daiwa Securities Group with
คัน เนี้ย
แสง เขียวอะหน้าเหมือนผีเลย
forty-nine percent.
In other news, China's securities regulator says that the establishment of a new board for growth enterprises
เอ้ย จอดนี่เลยเหรอ
requires further study and
ทำไมจอดไกลจัง
เออ
consideration.
จริงๆมันเข้าไปจอดตรง โซน วี ไอพีด้านในได้นะ
Remarks come after media reports that the board may not be
ถามแล้ว ไง
ใครให้มาจอดตรงนี้
launched as planned
ไอ้นั่นมันบอกจอด ไม่ได้
because it is not included in the country's thirteenth
เมื่อคืนเอารถมา
วนไปจอดตรง
five-year plan
ก็จอดตรง
ข้างๆแม่แล้ว
outlined developed by the recently closed annual
เออไปจอดใกล้ๆแม่ก็ได้ มั้ง
แล้ววนมา ตรงนี้ทำไม
parliamentary session. Spokesman of the China Securities Regulatory Commission, or C S R C,
มันต้อง วนก่อน แล้วจะวิ่งตามทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
Deng Gi, said that the Strategic Emerging
เราจะวิ่งตามรถทำไม เนี่ย
ตอนแรกพี่คิด ว่าเบสปวดขี้นั่นเลยนะ
Industry Board under research and might not necessarily be written into the national
เดี๋ยวมันวิ่งตามรถ
วิ่งตามรถไหน
plan.
แต่อยู่ด้าน ท้ายนะ
He stated that given the fostering emerging industries remains a national strategy, the C
จะวิ่งตาม จะวิ่งตามรถทำไมเนี่ย
แล้วไม่รับ
วันนี้เขาใส่ยา
S R C
ไม่รับ
เสน่ห์
นักไม่มา
support its development with better funding services provided by the capital market.
<laughs> พอ บอกว่าลงนี้เขินเลยไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำตัวไม่ถูก
ไอแกแล้วไม่รับขึ้น
The new board was scheduled to be set up in two thousand sixteen
เล่า
พี่จอดตรงนี้นะ
for domestic high growth and innovative companies, as the existing ChiNext Startup Board is not enough to serve a recent entrepreneurial wave.
<sighs> เขินเลยนะเนี่ย
The emerging industry boomed in recent years as the government boosted service sector and high-tech manufacturing to facilitate an economic overhaul.
ลงเบาๆระวังหลุม
The industry's output is expected to account for fifteen percent of G D P by two thousand twenty, up from the current eight percent.
ถึงแล้ว
นักไม่ได้มา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ ทำยังไงล่ะทำหน้าหนีนะ โอเคยัง
เอ้าไม่มาเหรอ
ไม่สบาย
เดี๋ยวแล้วจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
อันนี้อันนี้อันนี้อยู่ใช่ไหม
ถ่ายทอดสดอยู่อย่าบอกนะว่าติดตามพี่
ติดตามอยู่
ไม่เข้าใจว่าทำไมคนในครอบครัวถึงต้องติดตามเราผ่านแอปพลิเคชันนี้ มีหน้าไม่บานเลยถ่ายเต็มยังยังไม่หยุดยิ้ม ไม่เข้าใจว่าคนในครอบครัวทำไมต้องติดตามเราในแอปพลิเคชันนี้
ตามทุกคนพี่อ้อมก็ติด
งงมากเลยทำไมหรอเจอหน้ากันไม่เคยเจอใช่ไหม ไหนแม่อยู่ไหน
ออกแบบชุดแล้วแต่ว่าว่าเอ้ยแต่ระบายสีไม่สำเร็จเดี๋ยวทำใน Photoshop ใหม่ อันนี้คือชุด final
เปิดสว่างได้ไหมพี่ตาไม่ดี
แต่ระบายสีอะไรตุ้มเป๊ะเลยเดี๋ยววาดใหม่
อันนี้ชุดที่ไหน
อันนี้ชุด final ชุดส่ง
สีนี้เหรอเอาเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่อันอีกชุดหนึ่งมันทำหลายชุด
นี่พี่ใส่กี่ชุดเนี่ย
แต่ชุดเดียวแต่อ้อมต้องทำสองชุดไงส่ง
อ๋อ
ส่งอีกเดือนนึง
ฝากหน่อยอะ ชีวิตเนาะ <laughs> มันยุ่งยากเหมือนแบบว่าเสียเสียตังค์จ่ายแบบว่าถ่ายแบบวิดีโอสดอะไรอย่างเงี้ยเปล่าค่ะถ่ายทอดฟรีค่ะ อ่าเรากำลังจะเดินเข้าไปในงาน อันนี้เบตตี้เบต พอแสงสว่างมาก็จะเห็นสิวแล้วชัดมากเลยอะ แม่ไปไหน มิหนูชื่ออะไรเด็กพัทยาโอปอปะ อะไรอ่ะ <laughs> แม่ไปไหนอ่ะ อ้าวโอ้โหสายตาดีไหม ไม่เอา อันตรายมีโกคาร์ด้วยอ่ะ จะจีบอีกปะ เราจะเดินไปหลอกเพราะเราจะกินไก่ฟรี
มีไก่ฟรีด้วยเหรอ
เปล่ามันจีบพี่ไงพี่ก็เลยได้กินไก่ฟรี
อ๋อจริงเหรอ ห้องน้ำอยู่ไหน
ที่นี่ไม่ไม่มั่นใจว่ามีห้องน้ำหรือเปล่า
ไม่ว่าคุณน้องจะเป็น
ไปทางไหน
เป็นผดเป็นแบบมีริ้วรอย
ค่ะ
จริงๆคุณน้อง ใช้ครั้งแรกมันก็เป็นผลแล้วจริงๆค่ะ เพียงแค่คุณน้องล้างหน้าให้สะอาด
ค่ะ
ซับให้แห้งนะคะ
ก่อนนอนเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็โบกไปเลยค่ะ
โบกไปเลย
ไม่ต้องรอสามสิบนาทีห้านาทีให้แบบถึงเวลาหรือยังนะอะไรอย่างงี้บางคนก็แบบถ้าทาประเภทนั้นแล้วแบบลืม
อืมนอน
ไม่ล้างเป็นผู้หญิง